สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม Win แล้ววันนี้เราจะมาดูสูตรปรุงยาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากเป็นแบบปากันก่อนนะครับ ก็คือจะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกนะครับเขาเรียกว่า splash potion นะครับ ซึ่งก็ต้องเอาเป็นยาแบบขวดนะครับ ใส่ gunpowder ก็จะได้เป็น splash potion นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองปาให้ดูนะครับ ก็จะสามารถปาใส่เพื่อนได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นแบบ lingering นะครับ ก็คือใช้แบบ splash potion นะครับ รวมกับเป็นลมหายใจมังกรนะครับ ก็คือสามารถพบได้ใน The End นะครับ ซึ่งจะมีเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นม่วงๆนะครับ แล้วก็สามารถเราก็ต้องเอาขวดไปตักนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นยานะครับ อันนี้เป็นยาล่องหนนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ยา Night Vision นะครับ รวมกับ Fermented Spider Eye นะครับ ซึ่งสูตร craft ก็คือใช้เห็ดน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำตาลก็คือ craft ได้จาก sugar cane นะครับ แล้วก็ Spider Eye นะครับ ซึ่ง drop จากการฆ่า spider นะครับ ก็จะได้เป็นยาล่องหนนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ ซึ่งพอผมกินก็จะไม่เห็นตัวผมนะ เดี๋ยวผมกินนมก็จะกลับมานะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นยา regeneration นะครับ ก็คือจะทำให้เลือดเราเพิ่มได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็ใช้เป็น Awkward Potion นะครับ ก็คือ แล้วก็ปรุงเข้ากับ ghast tear นะครับ หรือน้ำตาของ ghast นะครับ ก็คือได้จากการฆ่า ghast นะครับ ก็จะได้มาเป็นยา regeneration นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นยา strength นะครับ หรือว่ายาที่ทำให้เราตีได้แรงขึ้นนะครับ ก็คือใช้เป็น blaze powder นะครับ ปรุงรวมกับ awkward potion นะครับ ก็จะได้เป็นยาตีแรงนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นยาพิษนะครับ ก็คือเป็นยา poison นะครับ หรือว่าเป็นยาพิษนะครับ ก็คือใช้เป็นยา awkward นะครับ แล้วก็รวมกับ spider eye นะครับ ก็จะได้เป็นยาพิษนะครับอุ๊บต่อมานะครับ เป็น แต่ว่าอันนี้เป็นยา weakness นะครับ หรือว่าจะทำให้เราตีได้เบาลงนะครับ ก็คือตรงข้ามกับยาตีแรงนะครับ ซึ่งอันนี้ใช้เป็นขวดน้ำเปล่าแบบเป็นปกตินะครับ แล้วก็ใส่เป็น Ferment Spider Eye นะครับ เข้าไปก็จะได้เป็นยา weakness นะครับ โอเคครับ ต่อมานี้เป็นยา Harming นะครับ ซึ่งมีวิธีปรุง 2 แบบนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเริ่มจากวิธีแรกเลยนะครับ ก็คือใช้ยา Healing นะครับ รวมกับ Ferment Spider Eye เหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามีอีกวิธีหนึ่งในการปรุงนะครับ ก็คือใช้เป็นยาพิษนะครับ ก็คือ Potion of Poison นะครับ รวมกับ Ferment Spider Eye นะครับ ก็จะได้เป็นยา Harming นะครับ ซึ่งพอเรากินเราก็จะเจ็บนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย